เลย
ตอนตัดรู้สึกยังไงบ้างคะ
วิวเลยค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเบาไปเลยอะค่ะ ปกติจะเป็นคนผมยาวตลอด
กลางหลังตลอด
ตลอดนี่ก็คือครั้งแรกแต่รู้สึกว่าพอเห็นบทบาทแล้วรู้สึก รู้สึกทัชชิ่งได้จนต้องไปขอพรีเซนเตอร์ว่า หนูขอหน่อยนะ เพราะว่าอ่านบทแล้วมันแบบมันใช่จริงๆ มันคือการตัด
เป็นสัญลักษณ์สักอย่าง
สักอย่างหนึ่งที่ที่เห็นถึงการ transform จากการไม่สู้คนแล้วสวิชมาเป็นสิ่งที่สู้คนนั่นแหละคือการ transform ของเราที่รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้นกับ กับครั้งนี้
นี่ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ที่
ใช่ที่ช่วยบ่งบอกในภายนอกแต่ความรู้สึกก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าเวลาสู้คนแล้วจะเป็นยังไง
นำเสนอ
ผ่านการแต่งงานมาแล้วมีผู้หญิงหลายคนจะคิดว่าตัวเองไม่กล้าข้ามผ่านไปรักใหม่ มันจะกลายเป็นดูเป็นผู้หญิงมีตำหนิหรือเปล่าเป็นแม่ม่ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมันคือ การคุยกับตัวเองการอยู่กับตัวเองแล้วก้าวข้ามผ่านคำพูดนั้นก่อต่อคนอื่นแล้วก็เรื่องการแสดงความรักด้วยลลิตาเป็นคนที่ไม่เคยได้รับความรักจากใครเลย การกอดการหอมแค่จับมือแล้วรู้สึกดีก็ยังไม่มี แล้วจนมาเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาให้เราได้แต่ไม่กล้าเราก็ไม่กล้าที่จะไปรักเขาเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงใช่เนี่ยแหละค่ะมันคือการ transform ที่ ค่อยๆเรียนรู้กับตัวละครและเรื่องราวไปเรื่อยๆการที่เราเป็นคนที่เติบโตมาได้มันมีหลายแง่มุมมองและทำให้เราเข้าใจคนมากขึ้น
ส่วนฝนเนี่ย ที่ตัดผมสั้น ก็เผื่อจะเห่าค่ะ เผื่อจะเห่าหงาย เผื่อจะหายเหงา เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝน